ต่อไปตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดหรือ เออสมองของเครื่อง ตัวบอร์ดตัวนี้จะมีปุ่มด้านข้างอยู่ สี่ ปุ่ม ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มสีขาวคือการปุ่มรีเซ็ตเครื่อง หรือการรีสตาร์ทเครื่อง เวลาที่เครื่องมีปัญหา หรือ เครื่องใช้งานไม่ได้ในบางโหมด ให้กดปุ่มสีขาวกดหนึ่งที ส่วนปุ่มที่สองนะครับคือปุ่มสีเขียว คือปุ่มเติมสต็อกสินค้า เติมสต็อกสินค้าในที่นี้หมายถึงเวลาที่สินค้าช่องหนึ่งนะครับ เราตั้งความจุไว้ประมาณ หก ชิ้น แล้วมีการขายหมดเลย หก ชิ้นเนี่ยครับ ช่องนั้นจะถูกปิดโดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเวลาที่มากดหรือเผลอกดไปเนี่ยครับจะไม่ได้สินค้า การที่เราจะกดปุ่มนี้ก็คือเรามาเติมสินค้าภายในตู้หมดทั้งตู้ เรียบร้อย เราก็มากดปุ่มนี้ สีเขียวหนึ่งที หน้าจอจะขึ้น full load แล้วให้เรากด enter อ่าพอกด enter เนี่ยครับ ตู้หรือของทุกอย่างภายในตู้เนี่ยครับจะถูกเซตให้เต็มเหมือนเดิม ก็คือเราได้เติมของแล้ว เราก็ต้องมาบอกกับทางระบบด้วยว่าโอเค เราได้เติมของเต็มแล้วพร้อมขายได้ปกติ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มสีเหลือง ปุ่มสีเหลืองคือปุ่ม Service Mode ครับ เวลาปุ่ม Service Mode เวลาที่เราจะเข้าจริง ๆ คือ หนึ่ง เข้าไปตั้งราคา สอง เข้าไปเคลียร์ Error สาม เข้าไปตั้งค่าความจุ เข้าไป test ของ คือจะเป็นปุ่มนี้ ปุ่มนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งตอนหลัง ส่วนปุ่มสีแดงนะครับ จะเป็นปุ่มของช่าง อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกดเลย แต่ถามว่าเผลอกดได้ไหมได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ปุ่มนี้แนะนำว่าไม่ต้องกดเลย คือลูกค้าจะกดจริงๆ มีแค่ สาม ปุ่มด้านบนครับผม